จริงโครงการทั้งหมดที่เราจะนำเสนอคณะรัฐมนตรีภายในต้นปีหน้านะครับ ก็จะเป็นโครงการที่เราจะสร้างบ้านนะครับ 100,000 หน่วยนะครับ ส่งมอบทุกปีปีละ 20,000 หน่วย นะครับ หลังเหตุโควิดนะครับ กับวิกฤตเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นอีก 3 ปีข้างหน้า นะครับ พี่น้องประชาชนเนี่ยจะมีโอกาส พบกับปัญหาเศรษฐกิจค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นถ้าเคหะเรายังสร้างบ้านขายอยู่เนี่ยโอกาสที่พี่น้องประชาชนจะมีที่อยู่อาศัยก็จะค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นนโยบายที่เราจะสร้างบ้านให้เช่านะครับ แต่การเช่าของเราเนี่ยก็จะเป็นการเช่าแบบ rent to buy นั่นหมายความว่าในอนาคตถ้าพี่น้องประชาชนมีรายได้ที่มากขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ ท่านก็สามารถแปลงสัญญาเช่าเนี่ยเป็นสัญญาซื้อนะครับ แล้วก็เงินที่ท่านเช่า จ่ายให้การเคหะตลอดเวลาที่ผ่านมา ก็จะกลายเป็นเงิน ดาวนะครับ ที่เหลือท่านก็ไปโพสต์ไฟแนนซ์ต่อได้นะครับ ทีนี้ถ้าดำเนินการในลักษณะที่เป็นบ้านเช่าอย่างเดียว เคหะเราก็อยู่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านนายกก็มอบเป็นนโยบายว่าในพื้นที่ 100% เนี่ย ให้เคหะ เลิกสร้างบ้านแบบเหมือนเป็นชุมชนแออัด แต่ว่าเอาพื้นที่ประมาณ 30-35% ของโครงการ มาสร้างบ้าน อีก 10-15% ก็เป็นพื้นที่สีเขียว เป็นพื้นที่สันทนาการ เป็นพื้นที่ที่พอคนเข้ามาอยู่ในโครงการของการเคหะแล้วต้องรู้สึกว่ามีความสุขนะครับ เราจึงใช้ชื่อว่าโครงการเคหะสุขประชา พื้นที่อีก 5-10% เนี่ยท่านนายกบอกว่าต้องสร้างที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ให้กับชุมชน เพื่อที่จะให้พื้นที่ที่ชาวบ้านเขาอยู่กันเนี่ยมันจะไม่มีที่แบบจอแจนะครับ เป็นสัดเป็นส่วน และเหลืออีก 30-35% ให้นำมาทำเศรษฐกิจสุขประชา ซึ่งในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่กรุงเทพหรือปริมณฑล เศรษฐกิจสุขประชาก็จะมีลักษณะเป็นไม่ community mall ก็จะเป็น fresh market นะครับ ถามว่าของที่จะมาขายในนี้ส่วนใหญ่จะมาจากไหน เนื่องจากว่าเคหะเราสร้างบ้านมา 47 ปี เรามีหน่วยอยู่ 740,000 กว่าหน่วย เรามีผู้คนที่พักอยู่อาศัยเกือบ 2 ล้านเศษ คนนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือผู้คนที่จะสามารถมาจับจ่ายใช้สอย ในตลาดทั้งตัว Community Mall แล้วก็ตัว Fresh Mart ได้ ส่วนที่2ที่เราจะทำในปีหน้าก็คือบ้านผู้สูงอายุ 4 มุมเมืองนะครับ ที่จะมีที่กรุงเทพนครปฐม ลำลูกกา แล้วก็สมุทรปราการนะครับ ทั้ง 4พื้นที่เนี่ยเราก็จะเร่งทำในปีหน้านะครับ เพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุที่มันจะเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับมีที่สามารถไปอยู่ได้นะครับ แล้วก็จะทำงานร่วมกับกรมผู้สูงอายุด้วยนะครับ ในการที่จะมีทั้งเรื่องของ elderly day care ที่จะเข้ามาดูแลผู้สูงอายุนะครับ ดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะครับ แล้วก็จะมีห้องพักให้สำหรับลูกหลานด้วยนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยท่านนายกก็สั่งมาเพิ่มนะครับ ว่าจะมีพี่น้องข้าราชการทหารตำรวจ ในปี งบประมาณหน้าที่จะเกษียณกันยา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นข้าราชการที่เขาไม่มีบ้านของตัวเอง เขาก็จะไปประจำอยู่แต่ละ กรมทหารตำรวจบ้างนู่นนี่อย่างเงี้ย ท่านก็ให้เราเตรียม สร้างบ้านรองรับผู้ที่จะเกษียณตรงนี้ด้วยนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำเรื่องของ Satellite Home เนื่องจากตอนนี้เรามีรถไฟฟ้า 4 เส้นหลัก ที่เชื่อมเข้าสู่ส่วนกลางหมดเลย เพื่อที่จะขยายเมืองออกมาทางด้านนอก ที่ท่านใช้คำว่าเป็นเหมือน Satellite คือการสร้างเครือข่าย แล้วเพื่อไม่ให้มันเป็นชุมชนแออัดเราก็จะทำโครงการนี้เหมือนเป็น TOD อะนะครับ ที่เชื่อมกับตัวสถานีรถไฟอีก 4 มุมเมืองตามปลายทางรถไฟฟ้า อันนี้ก็อยู่ในระหว่างที่เตรียมที่จะเสนอคณะรัฐมนตรี